เขาอาจจะพูดความจริงเจียเป่าเป็นลูกหลี่ซานจริงเหรอ
ที่นิ่งเมื่อกี้คือคิดอยู่ใช่ไหมนานเชียวถ้างั้นข้าไปรับลูกค้าแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อน เจ้าว่าข้าจะเชื่อที่เจ้าพูดได้เหรอ ไปคุยกับหมอยืนยันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหลีกไปข้าจะไปรับลูกชายของข้าข้าจะพาเจ้ากง
ไอ้นี่ เอ้า วันนี้ข้ากดจุดไป2 จุดแล้ว เจ้าทำตัวเองนะใครลูกเจ้า เจ้านี่มันพูดเรื่องไร้สาระ
โอ้
ตาตา
นี่ใครกันเนี่ยทำไมเขาดูเหมือนข้าล่ะ
เขาเป็นญาติห่างๆของข้าเอง
โอ
เขามาหาข้าเพราะมีธุระอ๋อสุหลานหาเจ้าอยู่รีบเข้าไปสิ
้ โอ้ <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้พบคนเหมือนกับข้า <laughs>
นี่มานี่
เย้ วาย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 โอ้โหหลังแทบเดาะ
เฮ้ย รู้หรือยังว่าข้าทำอะไรได้ไปหาหมอยืนยัน
เจ้าทำไมโหดร้ายชะมัดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยามที่หน้าประตูไม่รู้จักเจ้าเจ้าเข้ามาได้ยังไง
โอ้โหกำแพงนี่เตี้ยมากนะคิดว่าจะหยุดข้าได้อย่างนั้นเหรอข้าปีนข้ามไปง่ายมากเลยมันหยุดข้าไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เจ้าทำงั้นด้วยเหรอ
เออได้สิ
ข้าทำทุกครั้งแหละได้ผลเสมอเลย
ได้เลยได้ใช่อย่างนั้นแหละ
ไร้ยางอาย
อุ้ย
เข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อ
นี่ต่างจากหัวขโมยยังไง
ฮะ
ถ้าเจ้าทำแบบนั้นอีกข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าเองรอดูไปก่อนรอดูไปเลย
โอ้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวโหมโอ้เดี๋ยวโหม
จ้องอะไร เดินไปสิเดิน
ดุเหลือเกิน
เป็นข้าเองที่ช่วยทำคลอดนายหญิงรองวันนั้น แต่ก่อนนางจะมาถึงที่นี่ นางตั้งครรภ์อยู่และเสียเลือดไปมาก ข้าทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ แต่ว่าข้าช่วยเด็กไว้ไม่ได้
ท่านกำลังจะบอกว่า ลูกของซูหลานตายแล้วเหรอ แล้วเด็กที่บ้านล่ะเจ้าคะ
อ่าเออคือเขา
อ้ำอึ้งอยู่ได้โอ้ยต้องเคลียร์เองนี่มันนี่เลยเขาอะไรคืออะไรก็เขาก็บอกไปสิอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้บอกไป
เออ เออ เด็กที่นายหญิงรองเอาไปเป็นลูกของเขาน่ะ
เป็นไปได้อย่างไร ทำไมภรรยาเขาให้ลูกกับนางไปล่ะ
เดี๋ยวคือเรื่องนี้
เออเออ
บอกพูดต่อ
ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาทะเลาะกันเรื่องเงินนี่แหละ
โอ้ใช่
ภรรยาเขาก็เลยแทนที่จะให้เด็กทนทุกข์กับพวกเขา นางยกลูกให้นายหญิงรอง นางอยากให้ลูกได้อยู่สุขสบาย เอ๊ะเป็นเหตุผลที่นางขอให้ข้าสลับตัวเด็กอะ
เหมือนที่ข้าบอกไปเลยพวกเรายากจนข้าเลี้ยงลูกเองไม่ได้ก็เลยให้พวกเจ้าไปไงแต่เขาก็ยังเป็นลูกชายข้าอยู่ดีใช่ไหมยืนยันหน่อย
อืมใช่ใช่ใช่นั่นคือลูกชายเขา
เห็นไหมจบจบจบเลย เจ้าได้ยินที่หมอพูดแล้วใช่ไหมนั่นเป็นลูกชายของข้าเอง ตอนนี้เจ้าห้ามพาลูกข้ากลับไปเพราะไม่งั้นข้าจะฟ้องเจ้า
เอ๊ะ
<laughs> อะไร
เดี๋ยวก่อน ข้าเห็นคนแบบเจ้ามาเยอะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าแค่อยากได้ลูกคืน
อะไรนั่นอะไร อุ๊ย
อะ
อุ๊ย
เงินเนี่ยพอให้เจ้าเงียบแล้วใช่ไหม
ฮะตอนแรกอุ๊ยแต่ว่าตอนนี้อีนั่นเพราะว่ามันน้อยมากเลย
ลูกชายเจ้าได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากตระกูลเซิน ถ้าเจ้าอยากให้ลูกได้ดีก็ไม่ควรพาเขากลับไปเอาเงินนี้ไปแล้วก็อย่ารบกวนตระกูลเซินอีก
ฮะ ฮะเศษเงินแค่นี้เนี่ยนะนี่เจ้าเป็นคนใจกว้างเป็นคนตรงๆข้าชอบเงินแค่นี้จะมาซื้อลูกชายข้าเนี่ยนะเด็กทั้งคนนั้นนั่นน่ะข้าไม่ขาย
เจ้ามัน ไร้เกียรติ
ฮะใช่ข้ามันไร้เกียรติใช่เลยเกียรติกินไม่ได้ไง
เจ้า
เอางี้นะข้าจะขายให้เจ้าก็แล้วกัน 1,000 ตำลึง
1,000 ตำลึงหลอกข้าหรือไง
อ้าวถ้าไม่ตกลงแล้วก็ข้าก็ไปบ้านเซิน
นี่เจ้า
อะไรโอ้ยเฮ้ยโอ้ยปล่อยปล่อย
ข้าไม่เคยเห็นใครขายลูกชายตัวเองกินแบบนี้มาก่อนเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เด็กเนี่ยโชคร้ายจริงที่มีพ่ออย่างเจ้าเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอะอะก็ลงไม้ลงมือข้าจะไปบอกความจริงกับบ้านเซินข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
ข้าไม่มีถึงพันหรอก200ล่ะ
ต่ออีก800ล่ะ
300
300จะพอจ่ายหนี้พนันที่ไหน750อ่ะ
ฮะนี่เจ้าเป็นนักพนันอย่างนั้นเหรอให้เยอะก็หมดตัวอยู่ดีอ่ะ400ไม่ก็ทิ้งไว้
นี่500ไม่ได้บอกผ่านถ้าจะไม่ตกลงก็เลิกกันเลยไปลาก่อน
500ตำลึงก็ได้
วัดงั้นเอามาเลย
คิดว่าข้าเป็นธนาคารหรือไงตำลึงนะไม่ใช่เหรียญทองแดงอ่ะตอนนี้ข้าไม่มีหรอก
อ๋อนี่กล้าล้อเล่นกับข้าอย่างนั้นเหรอ
นี่อดทนไว้ข้าไม่ได้บอกว่าไม่ให้ อีก5 วันนะเจอกันที่ร้านเกี๊ยวซ่าหลิวนอกเมือง
อ๋อได้งั้นตามดีนะเออใช่ลืมไปเดี๋ยวข้าเลี้ยงเกี๊ยวเองไปนะฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
เจ้า หยิบคนเลว
ปอฉี ข้ารู้ว่าเจ้าเชื่อใจซูซินอี้ แต่ว่าเขาเชื่อถือไม่ได้อย่างที่เห็นหรอกนะ เจ้าควรระวังเขา
ทำไมเจ้าทำแบบนี้กับข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะฮะ ข้าจะพูดอีกครั้งนะ ข้าไว้ใจเถ้าแก่ซูมากที่สุด เขามีบุญคุณกับครอบครัวของเรา หยุดชักจูงให้ข้าแตกหักกับเขาได้แล้ว
ไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ
จริงเหรอ งั้นเจ้าจะบอกว่า